สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้เข้าครัวกินอะไรดี เป็นเนื้อ อืม วันนี้จะเป็นเนื้อหั่นบางๆ สไลด์บางๆ แล้วก็ย่าง ไฟ ไฟในกระทะย่างในกระทะแล้วก็ ลาบหมู ลาบหมู อืม ไม่เยอะหรอกลาบนิดนึง อืม ตอนนี้ก็ข้าวข้าวคั่วตำเรียบร้อยแล้ว อืม เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะ ทุกคนขอบคุณที่เป็นห่วงพาทัวร์นะคะ เป็นห่วงครอบครัวพาทัวร์ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้พาทัวร์นะคะ วันนี้พาทัวร์ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว อืม วันนี้ก็ได้ไปตรวจ ไปตรวจ <coughs> โควิดมา ผลออกมา สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะก็จะบอกทุกคนเรื่อยๆ คือที่เห็นว่าสดใส สดใสอยู่ก็ก็คือไม่สบายนั่นแหละ แต่ว่าไม่อยากจะ ให้มันให้มันโทรมเนาะ อืม เดี๋ยวก็เกิด มันยังไม่หายแต่พยายามดูแลตัวเองให้ให้ดีๆเนาะทั้งครอบครัวเลยทั้งกินน้ำร้อน กินน้ำขิงน้ำส้มอะไรเงี้ยน้ำมะนาว ก็ <coughs> มันก็มีมีไอบ้างแหละไอ อืม ไงเดี๋ยวมาดูนะพาทัวร์จะหั่นหมูหั่นเนื้อแล้วก็ย่างแบบไหนนะคะ อืม ใส่หมูไปแล้วนะคะ รอมันเดือดแล้วก็หั่น ต้นหอมผักชีไว้แล้ว ต้นหอมผักชี ฉีกใบมะกรูดใส่หน่อย จะได้หอมหอม ฉีกเอา ใบมะกรูด เฮ้ย มันอะไอ <coughs> ต้นหอมผักชี หอมแดงไม่รู้มีหรือเปล่า อ๋อ ไม่มีหอมแดง <laughs> ไม่มีหอมแดงก็ไว้อย่างนี้ก่อน อืม เราทำครึ่งหนึ่ง หั่นบางๆโอ้ ภาพมันตัดไปนะคะทุกคน ทัวร์นึกว่ามัน มันใช้ได้ ก็เลยไม่ได้ดู อืม อันนี้เนื้อที่หั่นแล้วนะ เนื้อที่หั่นแล้ว ย่างอีกนิดนึง ไม่หั่นย่างอีกนิดนึง อันนี้ หั่นเนื้อนี้จะย่างนะคะทุกคน เนาะ เมื่อกี้เห็นเส้นผมอยู่ นี่ อ่ะ มา เสร็จแล้วที่เหลือเนี่ยก็เก็บ น่าจะเป็นพรุ่งนี้จะทำออกเอ้ยจะทำพะแนงพะแนงเนื้อเดี๋ยวแป๊บนึงส่วนตัวนี้มาดู ลาบหมู ลาบ ลาบหมู ส่วนเนื้อก็จะทำแบบน้ำจิ้มแจ่ว สุกแล้วค่ะ ปิดไฟแล้วนะคะปิดไฟแล้ว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเป็นนี่เลย อืม ใส่ข้าวคั่ว รสดี ใส่เยอะยังไม่รู้เนี่ยทีนี้ น้ำปลา อื้อหือหอมข้าวคั่วมากๆเลย หอมข้าวคั่ว ต้นหอม เดี๋ยวใกล้จะกินอีกใส่อีกอันนี้ก็คือใส่ให้ต้นหอมมันสุกก่อน อาจจะ ไม่ได้ใส่พริกนะคะทุกคนเพราะว่าไม่รู้เด็กกินเด็กๆกินด้วย มะนาว มะนาวเกือบลูกเลยนะเปรี้ยวๆ เพราะเราต้องการความเปรี้ยว นี่ เสร็จแล้ว ปิดประตูปิดประตูโดน ใส่มะใส่มะนาวเอน้ำปลาร้าต้มสุกนะ ใส่นิดนึงอืม ข้าวคั่ว พริก น้ำปลา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ น้ำปลาร้า ปลาเป็นตัวเลยนะคะ อืมน้ำปลาร้าน้ำปลาร้า น้ำตาลอุ้ยใส่เยอะไปบ้าง รสดีเพราะปลาทูไม่มีปลาร้าเอไม่มี แล้วก็ ต้นหอม ที่เหลือ ที่เหลือใส่ลาบ <coughs> มะนาว เสร็จแล้ว จิ้มแจ่วไม่รู้เผ็ดหรือเปล่าเนี่ย จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วนี่ก็เสร็จแล้วนะคะน่าจะเผ็ดอืมแต่ปลาทูก็จะย่างเนื้อถอ ถ่าน้ำมันก่อน เปิดไฟ เหมาะกินกับ จิ้มแจ่วเนาะ เนื้อแดงๆไง <laughs> ใส่เกลืออย่างเดียวค่ะ ใส่เกลือ หมักเกลือแค่นั้นเอง หมักเกลือเพื่อจะจะรอย่าง แค่นี้ค่ะอืม แล้วรอให้น้ำมัน ต้องย่างแบบนี้ไม่ต้องย่างสุกมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะพาทัวร์ก็จะ ตักใส่จะ ชามแล้วนะคะ อืม เรียบร้อยอืมไม่เอาให้มันแห้งมาก อืม ใส่ใบมะกรูด อืม จ้ะกินข้าวด้วยกัน เสร็จแล้วค่ะ รวนเนื้อตอนแรกว่าจะย่างไม่ได้ย่าง <laughs> ก็ใส่เยอะๆพร้อมกันเลยขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์พาทัวร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์คลิปนี้พาทัวร์ไปกินข้าวก่อนนะคะกินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน